ผมถามจริงๆนะ คุณไม่เหนื่อยบ้างเหรอ
เหนื่อยอะไร
ก็ที่ทะเลาะผมไง ตั้งแต่ผมกลับมา เรายังไม่เคยพูดจาดีๆกันเลยสักครั้ง
คุณลองคิดดูดีๆนะว่าคุณหรือเปล่าที่ชวนฉันทะเลาะทุกวันเลย
งั้นวันนี้ผมก็จะไม่ทะเลาะกับคุณ เรามาพูดจาดีๆกันสักวันนะ โอ๊ย คุณ ผมเจ็บนะ
ฉันจะกลับบ้านพาฉันกลับบ้านเดี๋ยวนี้เลยนะ
นี่คุณไม่เข้าใจสิ่งที่ผมพูดเลยใช่ไหม ได้ ถ้าคุณอยากกลับ ก็หารถกลับเอาเองก็แล้วกัน
ค่ะคุณอา
ถึงห้องแล้วใช่ไหม
ถึงแล้วค่ะคุณอา
นาบี พยายามพักผ่อนให้มากๆนะ และอย่าห่วงเรื่องของซิลินส่วนเรื่องเสียงผู้ชายที่มาจากมือถือของซิลินน่ะ อาจจะให้คำตอบทุกอย่างกับเราเอง
ขอบคุณมากนะคะคุณอา
ว่า มันสั่งให้วีทำอะไรซิลินหรือเปล่า
ฉันให้คุณนั่งหายใจทิ้งเล่นๆอีกแค่ชั่วโมงเดียวนะ แล้วก็รีบพาฉันกลับบ้านด้วยล่ะ
ทำไมพี่ศิรินถึงทิ้งให้คุณอยู่คนเดียว นี่คุณไม่รู้จริงๆเหรอ ว่าพี่สาวคุณหายไปไหน
ถ้าฉันรู้อ่ะ ฉันก็ไปอยู่กับพี่ฉันแล้วล่ะ ไม่มานั่งให้คุณทรมานเล่นแบบนี้หรอก
แล้วพี่สาวคุณเกี่ยวข้องอะไรกับเชิดชัย
มันไม่ใช่เรื่องของคุณ
นี่คุณ มีอะไรอยากให้ผมช่วยไหม ผมยินดีช่วย
ทำไมคุณถึงอยากช่วยฉันล่ะ คุณเองไม่ใช่เหรอ ที่คิดว่าพี่สาวฉันทำให้แม่คุณต้องตาย
ผมก็แค่ไม่อยากเห็นคุณเศร้า ผมอยากให้คุณได้ยิ้มบ้าง เวลาคุณยิ้ม น่ารักดีนะ ถ้าแม่ผมพ่อผมแล้วก็พี่สาวคุณไม่มีเรื่องกันจนเป็นแบบนี้ ตอนนี้เราสองคนคงรักกันแล้วเนาะ นาบี
ฉันไปรอคุณที่รถนะ คุณกวิน
ยังไงผมก็ต้องขับรถไปส่งคุณอยู่ดี ขอผมหลับอีกแป๊บนึงนะ
ความทรงจำดีๆที่ผ่านเข้ามา ความทรงจำดีๆที่ทำให้มี น้ำตา ทุกครั้งที่ฉันคิดถึง ความทรงจำดีๆของเธอกับฉัน ความทรงจำดีๆที่เรามีกัน ฉันยังโอบกอดมันไว้ เธอ
ถ้าแม่ผมพ่อผมแล้วก็พี่สาวคุณไม่มีเรื่องกันจนเป็นแบบนี้
รู้
ตอนนี้เราสองคนคงรักกันแล้วเนาะ
เรา ยังพอมีเหลืออยู่ไหม หรือใจเปลี่ยน กลายเป็นเพียงเศษผง